สวัสดีครับผมหมอจ้ำนายแพทย์กิติพงศ์สารีวงศ์วันนี้หมอก็จะมีเทคนิคเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ไม้ค้ำยันมาฝากนะครับเพราะว่าเป็นประเด็นที่มีคนถามเข้ามาพอสมควรและในทางปฏิบัติตัวหมอเองนะครับก็เจอบ่อยครั้งมากที่คนใช้ไม้ค้ำยันเดินผิดวิธีเวลาเราเดินโดยการใช้ไม้ค้ำยันเนี่ยแสดงว่าคนที่จะต้องใช้ไม้เนี่ยจะต้องมีการบาดเจ็บเนาะถึงจำเป็นจะต้องใช้ไม้ค้ำยันถ้าเราใช้ผิดวิธีนะครับนอกจากที่จะ เดินไม่สะดวกนะครับอาจจะทำให้มีการบาดเจ็บเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ยื้อการหายให้นานขึ้นไปนะครับ การใช้ไม้ค้ำยันนะครับในวันนี้นะครับที่หมอจะมาสาธิตให้ดูเนี่ยนะครับก็จะเป็นการใช้ไม้ค้ำยันคู่นะครับสองไม้นะครับโดยสมมุติว่าวันนี้นะครับหมอมีอาการเจ็บขาข้างขวาก็แล้วกันนะครับหลักการก็คือเราก็จะใช้ไม้ค้ำยันทั้งสองอันนี้นะครับช่วยประคองน้ำหนักให้ขาข้างขวาที่บาดเจ็บเนี่ยไม่ต้องลงเต็มที่เพราะว่ายังไม่พร้อมนั่นเองนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเทคนิคการใช้ไม้ค้ำยันเนี่ยมีหลากหลายนะครับแต่ในวันนี้นะครับที่หมอจะเอามาสาธิตให้ดูนะครับเป็นการใช้ไม้ค้ำยันคู่แล้วก็มีการลงน้ำหนักที่เราเรียกว่า toe touch หรือว่าใช้เท้าแตะนะครับซึ่งการเดินแบบนี้นะครับจะ เราจะใช้ไม้นะครับนำไปก่อน จากนั้นนะครับเราใช้เท้านะครับข้างที่เจ็บเนี่ยนะครับลากไปหรือว่ายกไปแตะบริเวณ ระดับเดียวกับไม้ที่เรากดลงไปเมื่อกี้นะครับหรืออาจจะล้ำหน้าไปได้เล็กน้อยประมาณคืบหนึ่งนะครับไม่ควรจะเกินนั้นนะครับจากนั้นก็สวิงขาข้างที่ไม่เจ็บนะครับโดยใช้มือเนี่ยสองข้างนะครับเกรงกำไม้ไว้บางคนที่กำลังแขนน้อยอาจจะห้อยตัวนะครับโดยใช้ตรงรักแร้นะครับโหนกับไม้ได้แต่ว่าถ้าทำไปเยอะเนี่ยอาจจะมีอาการเมื่อยหรือว่าเจ็บตรงบริเวณรักแร้ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราเกรงมือได้ดีนะครับ มั่นคงนะครับอาจจะไม่ต้องห้อยก็ได้นะครับจากนั้นเราก็สวิงขาข้างที่ไม่เจ็บข้ามไปย่ำให้มั่นก่อนนะครับพอมีการย่ำที่มั่นคงแล้วเราก็ เอาไม้นำไปต่อนะครับไม้นำขาข้างเจ็บตามนะครับแล้วก็สวิงข้ามไปนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับอ่าลองดูอีกทีนะครับ ไม้นำนะครับขาตามนะครับแล้วก็สวิง ไม้ขาแล้วก็สวิงนะครับ จุดที่หมอจะขอย้ำนะครับคนที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ไม้ค้ำยันเนี่ยแสดงว่าจะต้องมีการบาดเจ็บเนาะเพราะฉะนั้นอย่าใจร้อน เนื่องจากว่าเรายังบาดเจ็บอยู่การขยับเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยก็คงจะทำได้ช้าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วและที่สำคัญนะครับถ้าเราใจร้อนนะครับพยายามขยับโดยที่ไม่มีขั้นมีตอนขยับผิดวิธีนะครับเราอาจจะลงน้ำหนักมากเกินไปนะครับซึ่งส่วนใหญ่เวลาหมอเห็นนะครับคือการเดินแบบไม้ไม่ทันลงดินและขาไปก่อน เพราะใจร้อนนั่นเองนะครับอย่างเงี้ยครับ ใจร้อนรีบเดินไปเลยนะครับซึ่งเทคนิคการเดินแบบนี้นะครับถ้าไม่ได้มีอาการบาดเจ็บมากเนี่ยก็อาจจะพอไปได้แต่จริงๆไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่า ขาเท้าข้างที่บาดเจ็บของเราเนี่ยยังได้รับ การแรงกดดันมากเกินไปนะครับนอกเหนือจากเรื่องของขั้นตอนการเดินที่เราใช้ลักษณะของการใช้ไม้นำไปเท้าข้างที่เจ็บตามไปแตะนะครับแล้วก็สวิงตัวข้ามไปนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับนอกจากจะต้องเดินช้าๆแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งคือลักษณะของลำตัวของเรานะครับจะไม่ใช่เป็นลำตัวที่ยืดตรงนะครับ แบบนี้แต่ลำตัวของเราเนี่ยอาจจะต้องโน้มไปด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ เหมือนเวลาเล่นกีฬานะเวลาอย่างเช่นเราเล่นเทนนิสเล่นวอลเลย์บอลใช่ไหมเวลาพร้อมพุ่งใช่ไหมเราจะก้มไปด้านหน้าเล็กเพื่อป้องกันการล้มหงายหลังนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเดินนะครับลักษณะก็คือจะเป็นลักษณะที่ก้มไปเล็กน้อยแล้วก็สวิงข้ามไปนะครับ ลองดูอีกทีนึงนะครับไม้ เท้าที่เจ็บนะครับแล้วก็สวิงข้ามไปลักษณะของหมอก็จะก้มอยู่ตลอดเวลานะครับ ที่สำคัญนะครับเหมือนที่บอกว่าอย่าใจร้อนเพราะถ้าเราใจร้อนเราจะก้าวยาวไปหน่อยการที่เราก้าวยาวเกินไปนะครับ สมมุติว่าไม้ไปแล้วแล้วก้าวไปไกลๆ เห็นไหมครับลำตัวไม่ก้มแล้วเนาะเวลาเราจะสวิงข้ามไปโอกาสที่จะหงายหลังก็จะสูงขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น อันดับแรกนะครับสเต็ปนะครับไม้เท้าข้างที่เจ็บแล้วก็สวิงขาข้ามไปลำตัวนะครับอยู่ในลักษณะที่ก้มเพราะฉะนั้นขาก้าที่ก้าวข้ามไปเนี่ยนะครับขาข้างที่เจ็บที่ตามไม้ไปเนี่ย ไปแค่พอพอแตะนะครับหรือล้ำหน้าไปได้เล็กน้อยตัวยังต้องก้มอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็สวิงไป โอเค ในลักษณะแบบนี้ซึ่ง อย่างน้อยนะครับก็ อาจจะในคลิปนี้นะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่อาจจะมีความจำเป็นที่ต้องใช้ไม้ค้ำยันหรือว่ามีคนรู้จักใกล้ชิดที่ต้องใช้ไม้ค้ำยันจะจะได้ค่อยๆช่วยเตือนกันให้เดินอย่างถูกต้องเพื่อที่จะได้ฟื้นจากการบาดเจ็บได้เร็วนะครับสวัสดีครับ